สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าหน้าเฟรมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ ครับวันนี้ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ ก็เข้ามาที่สวนของพี่พลนะครับ
ยกมือเฮ็ดหยัง
สวัสดีครับผม
แล้วก็มากับพี่สันตินะครับ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ ผมเนมจากสวนลุงเลิศนะครับ วันนี้เนี่ยเข้ามาสวนพี่พลเพื่อ FC โดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าผมลงคลิปของพี่พลไปเรื่องของพี่พลปลูกทุเรียนโคนลอย และมันระบบรากโคตรสวยเลยนะครับ วันนี้ก็เลยจะเข้ามาขอความรู้จากพี่พลนะครับ เรื่องการปลูกการดูแลนะครับ รวมทั้งการฉีดยาทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ แต่พี่พลเนี่ยเป็นสายอินทรีย์ใส่ปุ๋ยด้วยนะครับ เรื่องการให้น้ำทุกสิ่งทุกอย่างเลย เอาให้มันจบมันเคลียร์ในวิดีโอนี้นะครับ อาจจะยาวหน่อยนะครับ แต่ก็อยากให้ทุกท่านฟังให้จบนะครับ ฟังให้จบแล้วค่อยตั้งคำถามแล้วก็คอมเมนต์นะครับผม สิ่งไหนที่ไม่ได้พูดไม่ได้กล่าวในวิดีโอก็จะเข้ามาทำวิดีโอให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ก็ขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นนะครับ เพราะว่าพี่พลเว้าไทยไม่แข็งนะครับ
ครับผม
เว้าไทยได้บ่นิดหน่อย
นิดหน่อยครับ
เอาเป็นภาษาอีสานเฮามันยังสะดวกสบายเนาะ
โอเคเลย
โอเคครับผม
ครับผม
ผมอยากให้พี่พลแนะนำตัวนะครับ
ครับผมว่า
ปลูกทุเรียนได้จักปี ปลูกจักต้นนะครับ
ครับ
มีแนวทางในการปลูกประมาณใดเดี๋ยวผมจะเป็นคนถามแล้วกันเนาะ
ครับผมได้
ตอนนี้พี่พลเนี่ยปลูกทุเรียนอยู่จักต้นพี่
250 ต้นครับผม
250ต้นมีตายจักต้นบ่
มีตายปลูกปีแรกอะตายอยู่ประมาณ3ต้น
3ต้น
250 ต้นตาย3ต้น
ครับเหตุผลที่มันตายเพราะหยัง
กะน้ำบ่พอครับ
น้ำบ่พอ
ครับผม
คือได้ยินข่าวว่าพี่พลใส่อุจจาระวัวนำเห็นบ่
อืมแม่น
โอ้ใส่ขี้วัวนำใ
ครับ
หิวแห้ง
ส่ปุ๋ยคอก
ครับใส่ปุ๋ยคอก
อุ้ยพอก
ครับผม
<laughs>
คือการที่ใส่ปุ๋ยคอกนี่ผมบ่รู้เนาะเรื่องต้องว่าต้องได้หมักก่อน
ครับ
จั่งเอามาใส่
ครับ
บัดนี้ผมก็ไปเอาอยู่สวนของพ่อเลย เอามาใส่เลยมาคลุก
ครับ
เคล้ากับดินเทิงโคกอะ คือปลูกเลย
ครับ
บัดนี้มันร้อนมันเค็มบัดนี้เหลืองเหลืองกว่าพระอยู่วัดครับ
อ๋อโอเค เดี๋ยวตัวนี้
<laughs>
จะถามอีกอยู่พี่พลมีวิธีการปลูกจังใดเนี่ยที่ให้รากมันลอยขึ้น เพราะว่าผมเคยลงสวนของพี่พลเนี่ยไปหลายวิดีโอแล้วหลายๆคนก็อยากให้ผมเข้ามาสอบถามพี่พลเนาะ
ครับผม ครับ
มีวิธีการปลูกแบบใดที่เขาว่าปลูกนั่งแท่นเนี่ย
ครับ
มันนั่งแท่นแบบใด
ก็คือเรายกโคกแล้วแม่นบ่
แมนยกโคกแล้วไปไม่ถึงเอาต้นนี้มาตั้งเทิงโคกอีกเทื่อนึงบ่
เอาลงบาทบักจกหนึ่งครับ
อ๋อประมา
คือปาดก้นถุงปาดไอ้รากโคดออกแล้ว
ณนี้บ่ ครับ
มันก็สิเหลืออยู่ประมาณคืบหนึ่ง
ครับ
แล้วก็เอาลงเลย แล้วก็ให้จงไว้จักประมาณ3เซน 3 เซนซะไปครับผม
3 เซน หมายถึงจาก
จากโคนไอ้ครับผม
โคน
จากบ่ไอ้เขาเรียกว่า
จาก เบ้าพันธุ์ต้นพันธุ์
แม่น
จากเบ้าบอกว่าไงเบ้าทุเรียน
เบ้าทุเรียน
อ๋อ
เบ้าทุเรียน
เหลือไว้ประมาณ 3
ภาษาอีสานเนาะ
3 เซนครับผม
เซนแล้วที่เนี่ยเขาเหลือไว้แล้วเนี่ยไอ้หากที่มันโผล่ขึ้นมาจากผิวดินเนี่ย
ครับ
มันจะถูกแดดเผาบ่หรือไอ้
ตัวนั้นคือตายไปเลยครับ เขาสร้างรากใหม่
อ๋อ ตายไปเล่นบ่ตัวนั้น
สร้างใหม่ ครับผมตายไปเลยเพราะ
เขา
ว่าแดดเผา
ครับ
ครับผม
เขาบ่ได้เอาฟางเอาหยังกบแม่นบ่ตัวนี้
กบอยู่ครับกบอยู่แต่ว่าก็ทนแสงบ่ได้คือเก่าเพราะว่าระบบน้ำเจ้าของบ่พอ
ครับ
ครับ
ที่นี่
เพราะว่าปีนั้นมันก็ เป็นลักษณะปีนี้อะมันแบบอาทิตย์สองอาทิตย์จั่งตกเทื่อหนึ่งจั่งซี้
ฝน
ครับ
อ๋อ
แล้วระบบน้ำเจ้าของบ่พอบาดนี้กว่ามันสิตาย
ที่นี่ ที่ผมได้ยินไอ้นายพลว่าไอ้ใส่ปุ๋ยคอก แล้วมันตาย
ครับ
ใส่ปุ๋ยคอกแล้วมันตายนี่อ้ายเอาไปใส่แบบใด พอจะบอกท่านผู้ชมได้บ่
ก็คือไปตักเอาอยู่คอกมันเลยอะใส่ถุงปุ๋ยมา ก็เอามาไว้ นี่แหละแล้วก็
บ่ได้หมักบ่ได้หยังคือ
บ่ได้หมักเลยครับ
ใส่นี่ใส่ใกล้โคนบ่หรือใส่ห่างๆหรือใส่แบบใด
ส่งในหลุมเลย
โอ้ตอนปลูกนำบ่
ก็คือ
แม่นครับ
โอ้โห
เอามาแล้วเฮ็ดโพนแล้วก็คือเอามาส่งในหลุมกระปลูกเลย
ครับผม แล้วบัดนี้ยังมีอีกอย่างหนึ่งเดะบัดนี้ แต่ขี้งัวน่ะก็พอแรงแล้ว ความเค็มความร้อน
ครับ
ปูนขาวอีกเดะบัดนี้คิดว่าดินเจ้าของเป็นกรด เพราะว่าสวนยางเก่าเนาะมันมีน้ำกรดมีหยังมันเป็นกรดอยู่แล้ว
อืม ครับ
เอาปูนขาวไปโรยอีก
ครับ
ก็คักกว่าพระอยู่ในวัดอีกบัดนี้ความเหลือง
โอ้ที่นี่มันก็เหลือง <laughs> เหลืองเบิดแปลงเลย
ครับเหลืองเบิดแปลง
ที่เนี่ยผมคิดว่าไอ้การเหลืองเนี่ยหลายๆคนอาจจะต้องเจอที่เนี่ยอาจจะเหลืองมาเพราะว่าเราเอาปุ๋ยคอกไปใส่เขาหรือหาปุ๋ยไปรองก้นหลุม
ครับผมเป็นความเค็ม
พี่พลมีวิธีการแก้ไขแบบใด
แก้ไขก็คือ ที่แรกผมสิขุดออกอยู่ประมาณได้ประมาณจัก30ต้นนี่แหละขุดออกเอาดินตัวนั้นออก แล้วก็ปลูกใหม่
ต้นที่มันเหลือง
แต่
เหลืองเหลืองแห้งๆนี่แม่นบ่พี่
แม่นแต่ว่าบ่ไหวบัดนี้เฮ็ดบ่ไหวก็เลย รดน้ำหลายๆครับผมรดน้ำหลายๆให้มันโชกให้มันเจือจาง
รดน้ำหลายๆ อ๋อ
ก็คือว่าชะล้างความเข้มเนาะ
แม่นครับผม
ออกไป
มีไอ้ได้มีอิหยังที่มาเกี่ยวข้องอีกบ่นอกจากการให้น้ำ ที่มันเข้มพวกปุ๋ยคอกเข้มพวกหยังนี่
มีก็ใช้น้ำหมักแหละครับ
น้ำหมัก
ครับผม
โอ้พวกน้ำหมักพวก
ครับน้ำหมักปลาน้ำหมักเปลือกไข่น้ำหมักหน่อกล้วยน้ำหมักนมสดฮอร์โมนนมสดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง
เอาลงดินหรือฉีดทั้งใบ
เฮ็ด ครับผม ฉีดทางดินครับ
อ๋อฉีดทั้งดิน
เฮ็ดเบิด เรื่องน้ำหมักนี่มาถามเลย
ได้เบิดเล่นบ่
ครับผม
โอ้โอเคที่เนี่ยในเรื่องของการปลูกรู้แล้วล่ะว่าพี่พลนี่ปลูกแบบลอยเนื้อเอาโคนมันนี่
ครับ
เนื้อ แบบว่าเหนือโคกขึ้นมาเนาะ
นะโคก
ครับผม
ประมาณ3 ถึง 5 เซน
ครับครับ
เหนือขึ้นมาเสร็จแล้วบัดทีนี้พี่พลก็บ่ได้หาหยังเอาดินเอาหยังไปกลบมันก็คือปล่อยรากตรงนั้นเดี๋ยวมันก็ตายไปเดี๋ยวมันสิสร้างรากใหม่ขึ้นมา
ครับผม
แล้วมันก็ได้ที่เห็นนี่
แม่น
ใคร
แต่ว่ามันมีอยู่ส่วนหนึ่ง ที่ บ่แม่นว่าสิไปถมอั่นโคนมันเดะจุดประสงค์อะมันมีเบี้ยหญ้าขึ้นหลายๆ เวลาผมรดน้ำผมตักเอาพลั่วส่วนขี้ดินไปถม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  ถมให้หญ้าตาย
อ๋อ ถมให้หญ้ามันตาย
แต่ว่ามันเป็นผลเสียบัดนี้เพราะว่าเราไปกลบรากของมันที่เราเฮ็ดไว้ลอยๆอะ
ครับ
คือระบบหักรากอากาศมันสิตายนะ
ครับ แล้วบัดนี้มันก็เลยกลายเป็นปลูกลึกเกินไป
อืม
หั้นนะมันก็เลยบ่ขึ้นครับผม
ครับ ที่นี่ไอ้แปลงเนี่ยพี่พลเป็นสวนยางแม่นบ่
ครับสวนยาง
เป็นสวนยางพี่พลยกโคกยกหยังแบบใด
เอารถแบ็คโฮมาครับผม
อ๋อรถขุดเรา
ครับ
มาเกาหน้าดินขึ้นไป
ครับผม
แล้วพวกตอยงตอยางก็ปล่อยไว้เลย
ปล่อย
บ่มีผลก็ได้ยินหลายๆคนว่าตอยางมันเป็นเชื้อราแม่นบ่สมมุติว่าเราปลูก แล้วเนี่ยใกล้ๆตอยาง
ครับ
ตอยางมันผุ
ครับ
ตอยางมันเน่า
แม่น
ราก็สิเข้ามาบ่ส่งผลต่อต้นทุเรียนพี่บ่
มีผลบ่ครับตัวนี้
พอด3ครับผม
พอด3
ครับบ่ต้องไปซื้อหัวเชื้อไตรโคเดอร์มาเลยพอด3
อ๋อ
ผมไปขออยู่สถานีพัฒนาที่ดิน
เกษตร
ครับผม
ก็คือผลดี
พอด 3มาหมัก
ของพอดอ3นี่ จุดหลักๆนี่มันแก้หยังครับ
เป็นไตรโคเดอร์มาครับผม
อ๋อแต่โคโดมา
คล้ายๆไตรโคเดอร์มาเลยมันหรือเป็นไตรโคเดอร์มาไปเลยพี่พอด 3 โอ้
ครับผม แม่นแม่นเป็นไตรโคเดอร์มา กับพวกจุลินทรีย์จากปลวกจั่งซี้เห็ดปลวกเกิดเต็มเลยเดะครับ
ครับ
นำโคกทุเรียนน่ะ
ครับ
เก็บกินได้สำบายเลยเห็ดปลวกอะ
เพราะว่าแล้วที่นี่ปี2ปีแรกนี่สภาพทุเรียนของผมนี่เป็นแบบใด
เหลือง
เหลืองมา2ปีเลยนะ
แม่นครับใบร่นพร้อมเพราะว่าน้ำบ่ถึง
อ๋อ บัดนี้ก็มาแก้ไขปัญหาเรื่องระบบน้ำใหม่ก็งาม
แม่น ครับผมก็เลยมาเฮ็ดของโซลาร์เซลล์
ครับ
เฮ็ดแท็งก์น้ำ ก็พอได้อยู่บัดทีนี้ แต่ว่าหากเกิด
อืม
กรณีฉุกเฉินก็คือว่าไฟไหม้ ไปครึ่งหนึ่ง
โอ้สวนพี่พลไฟไหม้อยู่ครึ่งหนึ่งเดี๋ยวยังไงผมจะลงไปถ่ายวิดีโอให้สวนที่
ครับ
ทุเรียนสวนที่พี่พลน่ะโดนไฟไหม้ไป
ไฟไหม้ไปครึ่งหนึ่งเลย
ครับ
ลักษณะการไฟไหม้นี่เป็นหยังคือไหม้ครับ
อ๋อให้หลานเชื่อมแท็งก์น้ำครับผม
โอ้ครับ
แล้วบัดนี้มันหลังปีใหม่อะมันลม
นึก
อากาศมันแห้งแล้ง
ว่า สวนอินทรีย์เฮาเฮ็ดแบบหญ้าหลายๆนี่อาจสิเขาจะมาจูดไล่หนูบ่แม่นเนาะ
ครับผม บ่
ครับ
มีไผกล้าเข้ามาดอกครับ
<laughs> ครับ
อ่า
ก็คือที่ว่ามันรกๆนี่คือผมบ่ได้ใช้อินทรีย์ไงผมบ่ได้ใช้อินทรีย์เม็ด คือผมปล่อยหญ้าให้มันสูงแล้วก็ตัดหญ้า
ครับ
อ๋อ
เฮ็ดแทนปุ๋ยอินทรีย์ไปเลย
ครับ
ครับ
คือการดูแลในช่วง1 ถึง 2 ปีแรกนี่พี่พลจะใส่แต่อินทรีย์เลยแม่นบ่
ครับ
แล้วทีนี้ รอบในการใส่เนี่ยพี่พลใส่อินทรีย์แบบ ตัวใดเนี่ยคือเฉพาะหญ้าพี่พลตัดใส่จังอย่างเดียวนี่บ่แล้วก็น้ำหมัก
ตัดใส่แล้วก็ปล่อยน้ำหมักไปพร้อม
น้ำหมักนี่ปล่อยกับสปริงเกอร์แม่นบ่
เพราะว่า เพราะว่าผมใช้ปั๊มไอ้อัตโนมัติผมสิใส่เวนจูรี่ตัวนั้น
ครับ เวนจูรีคือหยังพี่
จุลินทรีย์ฮะ
ไอตัว
ตัวดูดปุ๋ย
อ๋อดูดปุ๋ย
ครับผมปล่อยไปตามระบบน้ำ
ครับโดนปานใดพี่ปล่อย
อาทิตย์ละเทื่อครับ
อาทิตย์ละเทื่อ
ครับผม
อาทิตย์ละเทื่อกับปล่อยไปกับระบบน้ำเสร็จแล้วนี่จุดเปลี่ยนของสวนมีพ่นนี่มันเริ่มมาเปลี่ยนแบบมันงามต่างตาเนี่ยเริ่มปีที่เท่าไหร่
อาทิตย์ละเทื่อ ครับ ปีที่3ครับผม
ปีที่3พี่พ่นคิดว่าสาเหตุใดที่ จากทุเรียนเหลืองๆแบบบ่ขึ้นเลยนะ มันจังมางามได้
ก็คือ ก็คือรู้แล้วไงศึกษาแบบหลายๆแล้วล่ะคือรู้แล้วว่า ดินนี่มันขาดปุ๋ยเคมีบ่ได้ ถึงเราสิใช้น้ำหมักไปก็จริงแต่ว่ามันก็ได้อยู่แค่ระดับนั้น
ครับ
แล้วก็เลยเอาสูตรเสมอมาใส่ทีแรก มันก็ต่างตาขึ้น เอา2577มาใส่ มันก็โอเคเลยบัดนี้ผ่านไปเลย
ใส่นี่
ก็งามเลย
พี่พ่นใส่ดูปานใดปุ๋ยเคมีนี่
บัดนี้ ปีละ2เทื่อ
ปีละ2เทื่อ
ครับ <chuckles>
ผมขอแจ้งท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า
คือเพิ่มเติมนะ
ปุ๋ยเคมีกับสารเคมี
ครับแตกต่างกัน
มันไม่ใช่อันเดียวกันนะครับปุ๋ยเคมีมันก็ไม่ใช่สารเคมีปุ๋ยเคมีมันเป็นปุ๋ยนะครับที่ได้จากการสกัดจากแร่นะครับจากหินจากอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ
ครับ หินภูเขา
เขาถึงเรียกว่าปุ๋ยเคมี
ครับผม
ส่วนสารเคมีมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ
สารเคมีมันจะเป็นพวกไกลโฟเซต ยาฆ่าแมลงประมาณนั้น
ครับ
ครับผม
แสดงว่า ปี2ปีแรกพี่พ่นนี่บ่ได้ฉีดทั้งใบเลยบ่
ผมมักพ่อดอ7ครับ
พ่อดอ7
คือหมายถึงกันแมลง
อ๋อ
พ่อดอ7
พ่อดอ3นี่กันเชื้อรา
แม่นครับ
พ่อดอ7นี่กันแมลง
ครับผม
กันแรง
อ๋อพวกไอ้
ก็มักใส่พวก
บิวเวอเรียพวกหยังนี่บ่
ใบสะเดา แม่นบิวเวอเรียกับเมทาเลเซียม
ครับ
เหลือบีทีใส่อยู่กับนาข้าว
ครับ
เพราะว่าตัวนั้นกำจัดหนอนเนาะ
อ๋อแล้วที่นี่ ทุเรียนสายอินทรีย์พี่พ่นนี่คิดว่าตอบโจทย์บ่
ผมคิดว่าโอเคเดะเพราะว่าต้นทุนผมแทบสิบ่ถึงหมื่นเลยอะแต่ละปี บ่ถึงเลยคันบ่รวมกับค่าปุ๋ยอะ
แสดงว่าเอาลูกปีแรกขึ้นทุนเร็ว
ก็เว้าจั่งซั้นก็ว่าได้มันไปเสียนำระบบน้ำของผมระบบน้ำมันบ่จบ
มันก็เลยได้แก้ไขงานอยู่ตลอด
ครับ คือจั่งผมเฮ็ดรอยคือจั่งไฟไหม้ล่ะบัดนี้ก็ต้องได้สูญเสียตรงนั้นนะ
ครับ
เป็นแสนใหม่หั้นนะ
ครับ เรื่องระบบน้ำที่เนี่ย
ครับ
ได้ว่าได้เข้าเรื่องระบบน้ำแล้วพี่พ่นนี่ให้น้ำดูมันได้ เอาดินก่อนดินก่อนพี่พ่นนี่เป็นดินทรายเนี่ย
โอ้ย ครับผม
ดินเป็นดินทรายที่สีขาวๆบ่หรือว่าเป็นดินทรายแบบ
ทรายปนล้วนครับ
ทรายปนล้วน
ครับผม
พี่พ่นให้น้ำดูมันได้สวนนี่
ก็ให้บ่โดนแต่ว่าให้ทุกมื้อ
ให้ทุกมื้อ
ครับ
มื้อหนึ่งประมาณจักนาทีพี่
มื้อละ10นาที
10 นาที
ต่อแถวอะ
10 นาทีคันแม่
ก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่ว่าเราหดคุมื้อ
ครับเอาทุกมื้อ
ครับผม
ก็คือคำนวณนี่จากหัวสปริงเกอร์เนาะ
เบิ่ง
ครับเพราะว่า
หัวสปริงเกอร์ใหญ่นี่มันเท่าไหร่
หัวสปริงเกอร์ใหญ่ของผมเนี่ยมันตก250ถึง350ลิตรต่อชั่วโมง
ต่อชั่วโมง
ครับผม
แต่มาคำนวณเบิ่ง10 นาทีนี่ก็อยู่ราวๆเท่าใดละสองหัว
10นาทีจักแล้วเด้อบาดนี้
รู้
ที่แน่ๆมันได้100กว่าลิตรอยู่แล้วอะ
รู้
ครับ
ผมจึงเปลี่ยนครับ
รู้แต่ว่าให้ดินเฮามันบ่แห้ง
คือหมายถึงการเราสังเกตเบิ่งเวลาเราหด
อ่ะย่างมาได้ได้พี่กล้องมันกว้างอยู่
ก็คือ ครับ ก็คือเราใส่หัวแบบนี้อะคือว่ามันเปียกแล้วอะ
ครับ
ก็พอมันอยู่ได้แล้วเราก็ส่ำนั้นพออะนะ
ตีวงน้ำมีพ่นตีออกมาถึงนี่บ่
บ่ถึงครับ
บ่ถึงมันบ่
แม่น
แต่ว่ามันก็ไหลออกมาเพราะว่าพี่พ่นยกโคกมันบัดนี้
ครับผมเพราะว่ามันไหลลงมาอยู่แล้วเพราะว่าเรายกโคก
อ๋อพี่พ่นยกโคกนี่เส้นผ่าศูนย์กลางจักเมตร
3เมตรครับ
3 เมตรตอนนี้เหลียวเบิ่งคือจังมันน้อยเนาะ
น้อยครับผมน้อยเลย
อยากแนะนำคนปลูกใหม่นี่พี่พ่นอยากแนะนำว่าให้เพิ่นยก
6 เมตรครับผม
6 เมตร
พอดี6เมตร
6 เมตรเรื่องระบบน้ำต้องให้จบ
ครับผม
มันยังจะบ่มีปัญหาที่หลังเนาะ
ระบบน้ำนี่สำคัญที่สุดในการปลูกทุเรียน
อยู่ภาคอีสานบ่ว่าแต่ภาคใดเนาะพี่เนาะเรื่องระบบน้ำก็สำคัญ
ครับ ครับผมระบบน้ำ
แล้วตอนนี้พี่พ่นคิดว่าจะให้ผลผลิตไป ปีนี้คิดเอาปะ
คิดว่าเดะ คิดว่า
เอาเดี๋ยวจังเขามาสัมภาษณ์อีกเทื่อนึง
ครับผม
เดี๋ยวเอาเรื่องการดูแลก่อนเพราะว่าหลายๆคนนี่สนใจสวนพี่พ่นนี่หลายขนาดเลยไอ้เรื่องทุเรียนอินทรีย์
ครับ ครับผม
และเป็นดินทรายอีก
ครับ
นะครับเขาสงสัยว่า พี่พ่นนี่ดูแลแมลงยังไงใบคืองามเนี่ย ใบนี่เดี๋ยวผมขออนุญาต
บ่ได้งามเดะครับ
งามงามพี่มันงาม
เห็นบ่นั่นน่ะร่องรอยกินแหมเพี้ย
ลักษณะใบงามกับบ่แม่นว่ามันบ่กินครับก็คือสายอินทรีย์เฮาเนาะ
เพี้ย
มันจะใบใหญ่แต่ว่ามันจะมีการกินของมันอยู่ดอก
อะ มันงามหม้องใดนั่นน่ะ
เอา ดื้อ
ครับ
พู้น <laughs>
เอา
<laughs> เนื้อสายอินทรีย์โดยแท้ครับผม
เนี่ยเบิ่งยอดแล้วเปียงเนี่ยๆๆๆหักไม้เบิ่งก็ได้เดะล่ะมันสิเป็นหยัง
นี่ครับ นี่คือใบทุเรียนสวนนิพนธ์ก็จะมีอยู่ประมาณนี้ เนี่ยเป็นทุเรียนอินทรีย์
เห็นบ่ มาลีชัดๆเลยเนี่ย
อ๋อเอามีพ่นยางไปเบิ่งไกลดู
นะ นี่ครับ
แมงมะลิหรือแมงกอกล่ะครับ
เนี่ย เนี่ย
อ่ะ
มาลีครับ
อ๋อ
ภาคกลางเขาเรียกแมงกอกเนาะแมง
คันใช้สารเคมี
หนวดยาว
มันสิบ่มีหยังเลย อันนี้คือสายอินทรีย์ครับ ก็ธรรมดาบ่เป็นหยัง
อ๋อ
รับได้รับได้เพราะว่าผมแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
ใบ
อยู่กับมันตลอดอยู่แล้ว
แบบนี้มีพ่นกับบริซีเรียส
ครับผมบ่ซีเรียสครับ
เพราะมันกับปรุงแสงได้อยู่มีสีเขียวอยู่
ครับมันยังอยู่เด้มันบ่ได้เหลือแต่กลางมันเนาะ
แต่ว่า ใบพี่พ่นนี่ผมเบิ่งจากสายตาเลยขนาดสายอินทรีย์
ครับ
หนาดำ
ครับ
มันเลยนี่ใบสวยแต่ว่าก็เนี่ยเนาะมีร่องรอยของ แมงปีกแข็งซึ่ง ไอ้แมงตัวน้อยๆพวกเพลี้ยพวกเพลี้ยกระโดดเพลี้ยปากดูดนี่พวกบิวเวอเรียเมทาไลเซียมนี่เอาอยู่
ครับเอาอยู่ว่าแต่ขอให้ขยัน
ขยันฉีดดู
อาทิตย์ละเทื่ออย่างขี้ร้ายครับ
ครับ แต่ว่าไอ้แมงของไอ้ปีกแข็งเนี่ย ถามว่าเอาอยู่บ่แต่กลัวมันจะตาย
บ่อยู่
มันก็กินก่อน
สั่วมันสิตายก็10 ถึง 15 มื้อครับ
อ๋ออันนี้คือกรณีที่เขาฉีดพวกเมทาไลเซียมพวกบิวเวอเรียถือตัวมันแม่นบ่พี่
ครับผมต้องถูกตัวเท่านั้น
ถ้าเกิด ฉีดบ่ถือกอะ
ถือบ่ถูกก็
บ่ตาย
บ่ตาย
ก็คือลักษณะการฉีด บิโอเรียนี่ก็คือเฮา แมลงยังบ่แพร่พันธุ์เนาะ
ครับ
หน่อยๆแม่นบ่
ครับผม
เฮาเริ่มฉีดไปก่อน
แม่น
ให้มันไปขยายสปอร์ให้ตัวที่ว่าจะมา
จักมือเทื่อหนึ่ง
7 มื้อครับ
7 มื้อเทื่อหนึ่ง
ครับผม
ก็คือฉีดพวกไอ้ กันแมงกันเพลี้ยทั้งใบทุก 7 มื้อ
ครับ ครับผม แล้วก็ผสมน้ำหมักปลา น้ำหมัก ฮอร์โมนนมสดเข้าไปนำ
อ๋อ นี่คือการดูแลใบแต่ถ้าเกิดเฮามีหลายล่ะพี่
ครับผม คันมีหลายก็
เมื่อยบ่
เมื่อยครับเมื่อย
เอาตอนเนี้ยของพี่พลนี่มีอยู่250ต้นนี่
ครับ
พี่พลเฮ็ด2คนกับ แฟน
ภรรยา
กับที่รัก เนาะเฮ็ด2คนพี่พลรู้สึกว่าเกินกำลังบ่
เกินเจ้าของอยู่ครับ
250ต้นนี่เกิน
ครับ
เมื่อยอยู่
100นี่พอดีสำหรับคนเดียว
โอ้50 ถึง 100ต้น
เป็นหยังคือว่าพอดีบางคนนี่ปลูกใหม่ๆนี่เขาจะว่าโอ้ยทุเรียนน้ำร้อยนี่ปลูกปีแรก2
ครับ
ปีสบาย เป็นหยังก็คือว่ามันยากตอนมันใหญ่แล้วบัดนี้
การจัดการสวน อันนี้
ครับ
การจัดการสวนพื้นที่ คือ
หญ้าก็ต้องได้ตัด
ไอ้ที่เราสิเฮ็ดสิปลูกนี่นะ
ยาก็ต้องได้ฉีด
อยากให้เอาหน้าดินซื้อหน้าดิน เอารถหกล้อมาดั้มเอาซะ
ครับ
เป็นกองเป็นกองไป อย่าไปเอาดินอยู่ในพื้นนี้เพราะว่าดินพื้นนี้มันเสมอกันอยู่แล้ว
อืม
การจัดการสิง่ายขึ้น
อืม
บัดนี้เราเอาแมคโครมาขวดขึ้นบัดนี้
ครับ
มันก็เป็นหลุมเป็นต่ำอยู่หั่นบัดนี้
อ๋อ
การจัดการมันก็เลยยาก นี่ล่ะอันสิ่งที่เมื่อยอะ
ถ้าเกิดเฮาเอาแมคโครเข้ามาโกยหน้าดินเก่าเฮานี่ล่ะโกยเสร็จแล้วก็ให้เขาแต่งถนนให้เรียบร้อยแต่งทางให้เรียบร้อยให้เดินทางสะดวกเอารถแล่นเข้าไปได้ตัวนี้ก็บ่มีปัญหาแม่นบ่พี่
ครับ ครับบอกเขาอยู่เดะแต่เขาบ่เฮ็ด
ได้คือกัน
แสดงว่ามันอยู่นำเจ้าของแมคโคร
แม่น
ตัวนี้เนาะการว่าตามหลัก
ครับผมครับแม่นๆๆๆ
เพราะว่าการเกาหนาดินเขาบ่หาแต่เก่าเลิกก็ได้
ครับ
แต่คิดหาเส้นเก่าๆมาต่อมใส่กันเนาะแล้วให้เขาปรับเคลียร์ก็ได้
ครับ ครับ
แต่ว่ามันอยู่นำเจ้าของแมคโครเนาะตัวนี้เนาะ
เขา เขาบ่เฮ็ดให้เว้ย
ครับ
อืม
นี่แหละ
มันก็เฮ็ดหยังบ่ได้แหล้ว
เพราะว่าเจ้าของเพิ่นกะเฝ้าหรือบ่เฝ้า
ครับ
เฝ้าอยู่บ่เจ้า
เฝ้าอยู่แต่ว่าบ่กล้าบอกเขาย้านเขาตีแขวเอา
<laughs> ทีนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะสรุปให้นะครับวันนี้ก็เข้ามาสัมภาษณ์สวนพี่พลให้ตามคำเรียกร้องนะครับผมว่าพี่พลเนี่ยมีการปลูกยังไงดูแลยังไงสายอินทรีย์นะครับทำยังไงถึงได้ใบสวยขนาดนี้
ครับผม
ล้วนแล้วขึ้นอยู่ที่ความขยัน
ครับ
นะครับจากที่สอบถามพี่พลเนี่ย น้ำพี่พลให้ทุกวันนะครับบิวเวอเรียเมทาไลเซียม ฉีดทุก7วัน ก็ลองเอาไป คิดดูคำนวณดูว่าไหวไหม เนาะว่าไหวไหม
ไหวไหวไหวเพราะว่า แรงบันดาลใจมันอยู่ตรงนี้
มันสวยไงพี่
ครับ
ก็คือความขยันปลอดภัยเนาะ
มันเห็นแล้วมันสวยมันก็เลยขยันเนาะ
ครับ ครับ
และทีนี้เรื่องของ เชื้อราทางดินพี่พลก็ใช้พอด 3 พอด3อันนี้ให้ทุก7วันเหมือนกัน
พล3ครับผม ครับเอ้ย
อันนี้ปล่อย
ตัวนี้ให้ประมาณสัก15วันครั้ง
15วันครั้งพี่พลปล่อยกับสปริงเกอร์
ครับ
ครับผม
แล้วก็เรื่องของปุ๋ยทางดิน ปุ๋ยทางดินเนี่ย 1-2 ปีแรกพี่พลเนี่ย
ไม่ได้ใส่เลย
แทบจะไม่ได้ให้เลย
ไม่ได้ใช้เลยครับ
แต่น้ำหมักอย่างเดียวนะครับ
ครับผม
มาเข้าปีที่3พี่พลรู้ตัวว่าทุเรียนเราไม่ไหวแล้วเหมือนจะขาดปุ๋ยขาดธาตุอาหาร
ครับเพราะว่าดินมันขาดธาตุอาหารอยู่แล้ว
ก็เลย มาเสริมปุ๋ยสูตรเสมอเข้าไป
คือผมเอาค่าวิเคราะห์ดินไปตรวจไงเอาดินไปตรวจ
ครับ อ๋อเอาดินไปตรวจ
แล้วเปอร์เซ็นต์มันไม่มีอะไรสักอย่างเลยอะ
ก็
มันน้อย
ครับผมก็เลยเอาเคมีเข้ามาร่วมที่แรกก็เอาเคมีอินทรีย์เคมี633มาร่วม ก็เลยใช้ปุ๋ย15 15เสมอแล้วก็ 2577
ครับ
ครับประมาณนั้น
ก็คือลักษณะการเอาดินไปตรวจใส่ครับเพื่อ FC เพิ่นอยากรู้จัก
ส่งไปพัฒนาที่ดินครับแล้วก็ส่งไปขอนแก่นอีกที่หนึ่ง
ก็คือเฮาไปติดต่อ
ครับผม
ทางเกษตรอำเภอบ่หรือจังได
บอเข้าไปหาเพิ่นเลย
แนวทาง กรมพัฒนาที่ดินจังหวัดเลยเนาะ
ครับผม
ครับนี่ล่ะ
เข้าไปเลย
เสียค่าตรวจแล้วพี่
ไม่เสียครับแต่ว่าความล่าช้าเฉย
อ๋อเสียฟรี อ๋อมันธรรมดาพี่มันหลายส่วน
ๆครับผม
ว่าหน่วยงานรัฐเพิ่นก็งานหลายเนาะ
ก็คือผลของการตรวจอะผมยังไม่ได้หรอก มันเห็นเป็น2 เดือน3 เดือนแล้วผมก็เลยโทรตามทีนี้เขาก็เลยเอาเบอร์โทรให้ โทรไปถามที่นู่นเลยให้เขาเร่งรัดตรวจให้
อ๋อเขาก็บอกว่าดินขาดธาตุอาหารเด้อ
ครับผม
ประมาณนี้พี่พลก็เลยมีการมาใส่ปุ๋ยเคมีเสริมปุ๋ยสูตรเสมอ
ครับ ครับ
633 2577ที่พวกก็สลับใส่กันไปจังซี่บ่
ครับผม ครับใช่ครับ
เดือนละเทื่อจังซี่
ครับ
ไม่ทุเรียนก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเริ่มสวยขึ้นมา
แม่น เขียวแบบใหญ่แบบทันหูทันตาเลยอะ
ก็คือลักษณะการดินไปตรวจเขาจะได้วิเคราะห์ดินเนาะ
อ๋อ
ครับผม
คันเว้าหลักๆว่า
ครับ สำคัญมากครับสำคัญมาก
ครับเขาจะใส่ปุ๋ยให้ถือกับดินเฮา
สำคัญมาก ครับ
นี่ล่ะแม่นบ่
แม่น
ครับ เอาละครับวันนี้ก็ถือว่าได้ข้อมูลจากสวนพี่พลไปเยอะพอสมควรนะครับพี่พลเนี่ยก็ เอาตรงๆเขินกล้องมากนะครับผมเนี่ย
<chuckles>
จับจูดเอาครับมื้อนี้
ต้องมีน้ำผึ้งมาล่อนะครับมีน้ำผึ้งมาล่อแล้วค่อยถึงกล้าพูดนะเดี๋ยวยังไงผมก็จะพยายามเข้ามาสวนพี่พลเรื่อยๆเพราะว่าบ้านอยู่ไม่ไกลเยอะทีมงานเดียวกันนะครับทีมงานเดียวกัน
<chuckles> ครับผม ครับ ได้ได้ครับได้ได้ได้
ก็มีอะไร อยากจะแชร์อยากจะอะไรเนี่ยก็ อยากรู้เรื่องอะไรเอาง่ายครับอยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสวนของพี่พล
ครับผม
สวนพี่สันติเป็นทุเรียนมูซันคิง
ครับ
นะครับพี่สันติปลูกทุเรียนมูซันคิงอยู่1,000 กว่าต้น นะครับ1,000 กว่าต้นปีหน้าให้ผลผลิตปีนี้ครับปีนี้แหละ
อืม
ให้ผลผลิตแหละ
กำลังจะเตรียมต้นเนาะ
เตรียมต้นครับ
ครับผม
แล้วก็ทางผมเองนะครับซึ่งเป็นเจ้าของช่องก็ได้ทำข้อมูลไว้เยอะอยู่นะครับตกหล่นเรื่องอะไรอยากทราบอันไหนเพิ่มเติมเนี่ยก็ โทรเข้ามานะครับ ไม่โทรก็คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะไล่อ่านคอมเมนต์ตัวไหนที่พอจะทำเป็นวิดีโอมาให้ที่มันตอบเป็นข้อความยากๆเนี่ย นะครับ ผมก็จะจัดทำวิดีโอให้
ครับ
ครับวันนี้ผมและก็พี่สันติพี่พลนะครับ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้า
ครับผม
ครับผม
ครับ
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ดีครับ
ขอบคุณครับผมที่ให้ข้อมูลครับ
ครับผม ขอบคุณมากๆครับ